ไปโรงเรียน
ไม่ไป
ไปโรงเรียน
ไม่ไป
ทำไม
ไม่อยากไป
ไปโรงเรียน
ไม่ไป
ไปโรงเรียน ขี้เกียจขนาดนี้ นี่ไง ไปลงลุกขึ้น
ไม่ไป
จะไปไม่ไป
ไม่ไป
ไม่ไปใช่ไหม นี่แน่ เราจะฆ่า คนไหนที่ไม่ไปโรงเรียนเราจะฆ่าเลย เราจะฆ่าคนที่ไม่ไปโรงเรียน ลุกขึ้นแปรงฟันลุกขึ้นแปรงฟันครับลูก
ไม่ไป
นี่แน่ <laughs> นี่แน่ ถ้างั้นต่อไปพ่อจะไม่ให้นอนห้องพ่อเลยนะ
ไม่เอา
พ่อแม่นอนห้องพ่อแล้ว โดนปาดคอ เฮ้อ เฮ้อ เฮ้อ
<laughs>